แซ่บซี้ดปากเจ่อมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องบีแหมแล้วเจ้า วันนี้น้องบีจะปามากิ๋น หอยนางรม แล้วก็หนวดหมึกเจ้า น้องบีก็บ่ฮู้ว่าฮ้องหนวดหมึกหยัง ก็ฮ้องหนวดหมึกยักษ์แล้วกั๋น แล้วก็มีนี่เจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆ เลย วันนี้น้องบีต๋ำเองเจ้า มีหอมเจียว มีน้ำพริกเผา แล้วก็นี่ กระถิน ยอดกระถิน มากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า หันแล้วน้ำลายแตก จิ้มก่อนเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ว้าว มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า เลิศ เลิศเลย อร่อยมาก หวานหวาน สุดยอด หนวดหมึกเจ้า จิ้มเลย อร่อยมาก ฟิน เข้ากั๋นมากเลยอะ น้ำจิ้มนี่เผ็ดสะเดวเลย มาเจ้า หอมนะ ต๋ำคนเดียว เผ็ดคนเดียว อร่อย เหมาะ เผ็ด แต่ยังว่านะปี้ ถ้าเกิดกิ๋นของทะเล น้ำจิ้มเผ็ดก็ลำ เนื้อกรึบๆ อร่อย หวาน หอยนางรมสดๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เหยาะน้ำพริกเผาหวานๆ โอ้โห กระถิน แฟนน้องบีเก็บมาจากสวนเจ้า สดๆ เลย เก็บปุ๊บ กินปั๊บ อร่อย ลำ หวาน เลิศเลย เหมาะ อร่อย สุดยอด ฟินแบบหยุดไม่อยู่ รส ดีมาก เผ็ด อร่อย เหมาะ อร่อยมาก อร่อยว้าเผ็ด ถ้าได้ซอสพริกอีกนิดหนึ่งนะแจ๋วเลย น้องบีลืมเอามา หยบ อร่อย เจ้าน้องบีมาปิดทางกับกำนี่ เผ็ด สำหรับใครที่ชอบน้องบีนะเจ้า น้องบีฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจน้องบีนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปน้องบีจะปาไปกินหยัง รับรองเลิศ โอ้ย เผ็ด นะ อื้อหือ สำหรับวันนี้น้องบีไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า